น่ารักจริงๆ นะคะ โอ้ อิ่มอร่อยถูกใจกันอย่างแน่นอนนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับเราช่องพังน้องครีมแฟมิลี่นะครับ วันนี้ครอบครัวของน้องครีมก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับ ครับมีพี่โดโด้ มีเบอร์ดี้ แล้วก็ พี่ลินของเรานะครับ ครับสามเชือกนี้ครับ สี่ สี่ สี่เชือกกับน้องครีม ครับ นี่จะพาครอบครัวของน้องครีมไปบุกบ้าน น้องหมูพลอยนะครับวันนี้ เหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราติดตามชมเลยนะครับ ครับ พร้อมแล้วก็ เดินทางเลยนะครับอย่าครีมเยอะๆ ครับตามไปดูเลยนะครับ เดินมาได้พักแล้วครับใกล้จะถึงบ้านน้องโบพลอยนะครับ วันนี้ใกล้ถึงแล้วครับเข้าซอยบ้านน้องโบพลอยแล้วครับ ซอย โอ้โหวันนี้น้องโบพลอยมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเรานะครับ จัดอาหารโต๊ะจีนให้น้องช้างได้กินนะครับวันนี้ มามามาพิม มาทั้งครอบครัวเราเลยนะครับ พี่ดินพี่โดพี่เบอร์ดี้ ของเรานะครับก็มาครับครอบครัวน้องครีม โต๊ะจีนนะครับ โอ้บุฟเฟ่อาหารช้างครับบ้านน้องพลอยวันนี้ โอ้ลูกช้างช้างเล็กช้างใหญ่มาพร้อมกันหน้าเลยนะครับเยอะมากนะครับ รวมดาราช้างเด็ก สำหรับโต๊ะจีนอาหารบ้านน้องโบพลอยวันนี้นะครับ น้องครีมของเรา
นะครับฝากช่องด้วยนะครับช่องน้องอะไรเนี่ยน้องครีมนะครับช่องใหม่
ครับ อาหารสำหรับโต๊ะจีนวันนี้นะครับ อืม เป็ดก็มานะครับ นี่มาเยอะมากเลยนะครับวันนี้ มาร่วมอาหารโต๊ะจีนบ้านน้องบ่อพลอยครับ
โอ้สูงตีหัวพี่เราเลยลูกตีหัวพี่ครีมมาเร็วสูงเลยสูง
น้องบ่อพลอยหยอกพี่ครีมครับ
เอ้หัวพี่ครีมมาเร็วเอ้
อืม ตัวของน้องครีมเราบ้างนะครับวันนี้คงจะ รับประทาน แบบอิ่มๆเลยนะครับวันนี้ พี่โดโดเราก็ล้างท้องมาแล้วนะครับพี่เบอร์ดี้เราก็ล้างท้องมา พี่ลินเราก็ล้างท้องมาครับวันนี้คิดว่าจะเอาแบบจุๆไปเลยครับ ตัดกันแบบเต็มที่เลยนะครับวันนี้ อีกสักพักก็คงจะได้รับประทานแล้วนะครับ
นะคะ ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแม่นิกไม่เคยจัดงานใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ อาทุจ้าโอ้สาวหมอลำซิ่งเชือกนี้น้องน้องวันดีนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องบอกพลอยนะคะ เป็นตัวแทนมอบคะแนนให้กับเอ่อน้องช้างตกงานนะคะ มอบให้กับ เอ่อพี่วันดีค่ะ พี่วันดีเป็นตัวแทนทำเนาะ ให้เด็กๆได้มัมมัมกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ น้องอ้วนมัมเลยลูก
เรื่อง
ผลไม้นี่เยอะแยะมากเลยนะคะ เรื่องยังไงดิ
เอาเบี้ยอีกไงจู้
นี่นะคะ
อ่า
ภาพบรรยากาศของ
เข้าเข้าทางนั้นเลยค่ะพี่เต้ยข้างหลังนู้นเลยค่ะสวัสดีค่ะกุ๊กกุ๊กค่ะพี่พี่ขา
ที่มากินเลี้ยงที่บ้านน้องบัวพลอยนะคะ คือหนูวันดีนะคะไม่รู้นี่ก็ทำเพลงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะให้พ่อควานรับบทเป็นโฆษกสักสิบนาทีนะคะแม่นิกจะไปถ่ายข้างล่างก่อนเนาะ
นี่ควานก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะ
โอเคครับ สวัสดีพี่พี่ที่ทั้งสามสองท่านนะครับวันนี้เราก็พามาชมโต๊ะจีน เกือบใหญ่นะครับของพี่พี่ เอฟ ซี ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ที่เลี้ยงน้องช้างตก
ครับมาดูครอบครัวของน้องครีมเราครับวันนี้จะกินแบบจุๆเลยนะครับ
ประสงค์ออกนามนะคะ
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับจะมีช่องใหม่ด้วย
ขอบคุณ เอฟ ซี จากบ่อบ่อพลอยนะครับมีพี่โดของเรานะครับก็มา
ด้านะคะ
พี่เบอร์ดี้แล้วก็พี่หลินของเรานะครับ
แม่บอกเงินนะคะ
ครับวันนี้คงจะกินอิ่มๆไปเลยครับ
แต่เขาพูดไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนนอนแต่ข้าวโพดเลย
น้องครีมของเรานะครับ
แล้วก็อ่า เชือกนี้นะคะ แม่บอกเงิน คุณแม่สายฟ้าพี่น้ำเพชรนกแก้วพี่ทองคำทองแท่งนะคะ
แฝดก็มานะครับ ทองคำทองแท่งครับ
แม่มาลินะคะช้างท้องกี่เดือนแล้วคะ
ดารารวมดารานะครับ
สิบหกเดือนตกงานด้วย
น้องบัวพลอย
ตกงาน
วันนี้มากินโต๊ะจีนบ้านน้องบัวพลอยนะครับ
แม่มาลิเป็นช้างท้องตกงานมาจากภูเก็ตเนาะวันนี้เลี้ยงหนึ่งได้ถึงสองเลยนะคะได้มา อร่อยอร่อยหวานหวานเลยนะคะ
ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
เรื่องนี้ชื่ออะไรนะคะ เย็นจิตเออเย็นจิตนะคะ คุณแม่เย็นจิตตกงานมาจากพัทยาเหมือนกันนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ลิน
หลินหลินนะคะอุ้ยทำไมชื่อเกาหลีจังเลย ชื่อหลินหลินนะคะตกงานเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อแม่น้องครีมอ๋อเชือกนี้แม่น้องครีมนะคะชื่อหลินหลิน
แม่น้องครีม ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับช้าง
เชือกนี้ล่ะคะ
เชือก
เบอร์ดี้โอ้ พังหรือพลายคะ พัง เพศเมียนะคะพี่พี่ขา เอ่อชื่อเบอร์ดี้นะคะ
ครอบครัวน้องครีม
โดโด
โดโดโอ้โดโด
โดโดโด
อ๋ออันนี้แม่พังลำไยนะคะ ที่เป็นช้างท้องอันนี้ครอบครัวน้องครีมนะคะ น้องครีม family นะคะพี่พี่ขามีแม่พังลำไยช่องพายรีโซนะคะ
น้องช้างเยอะมากครับ
ทางนี้ค่ะ
คุณเป็นจะมาน้องช้างเยอะมากเลยนะครับ
น้องครีมน้องครีม นี่น้องวันดีนะคะอุ้ยน่ารักจังเลย อ้วนตุ๊กๆเลยนะคะแล้วสุดนะคะตอนนี้นะคะ
นี่ครับ
โอ้ดูค่ะ
ปุ๊กปุ๊กแม่แม่ทุกท่านนะครับ
yummy ว้าว yummy oh my god ขอบพระคุณคุณพี เอส ซีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่ได้จัดเลี้ยงเอ่อพี่น้องช้างทั้ง ยี่สิบ โอ้ยี่สิบกว่าเชือกนะคะ วันนี้เนาะ พี่น้องช้างตกงานของเรานะคะ ขอบพระคุณน้ำใจมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่นิดมีผลไม้อะไรบ้าง มีแตงโม มีแตงกวา มีมันแก้ว มีกล้วยน้ำว้า มีสับปะรด มีข้าวโพดนะคะ คือเยอะมากแม่นิดกล้าพูดเลยว่าวันนี้นะคะ ต้องกินเหลืออย่างแน่นอน นะคะแต่แม่สายฟ้านี่เหมือนจะไม่เหลือนะคะพ่อพาน <laughs> แม่สายฟ้าที่สายบรรจุนะคะ
เชือกนะครับ
แม่สายฟ้ากับแม่ดอกเงินเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกัน โอ้อ้วน ไม่รู้สึกอิ่มอะไรเลยเหรอ กินข้าวโพดมาหลายฝักแล้วนะเนี่ย อะไรจะห่วงข้าวโพดขนาดนี้เนี่ยฮะ วันนี้ใส่ชุดสวยๆด้วยนะคะ
น้องไม่ได้มานะครับ
อ๋อเป็นตัวแทนของคุณแม่ เอฟ ซี ที่ใจดีนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
น้องบัวฟลอย
ใส่ชุดหมอลำซิ่งเลยนะคะ วันนี้
ก็เลยไม่ได้มานะครับ
โอ้
ยี่สิบ กว่าเชือกนะครับ
ดูค่ะ โอ้โหถูกใจมากเลย
คุณตานะครับคุณตาเดินดีเดี๋ยวพ่อควานจะไม่มานะครับ
อร่อยมาก
ให้คุณตามาที่หลังนะครับคุณตาอยู่ทางนี้นะครับ
โอ้อร่อย
น้องครีมของเราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่พวกแม่แม่ พี่ป้านะครับ ก็คงจะอิ่ม ตามกันไว้นะครับ
อ่าอ่าอ่าวางมะม่วงก่อนวางมะม่วงก่อน ครับไปครับมามาแล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ โอเคนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องพังน้องครีมแฟมิลี่นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
มามาต่อไป พี่ทองคำทองเพชรค่ะ